ออกมาเถอะ ไม่ต้องซ่อนตัว ยังไงเจ้าก็หนีไม่พ้นหรอก ใครบอกว่าข้าจะหนี สามสิบเอ็ดคน ยกเว้นเจ้าอีกสามสิบเอ็ดคนตายหมดแล้ว รู้ไหมว่าทำไมข้าถึงเก็บเจ้าไว้จนถึงตอนนี้ นั่นเป็นเพราะข้าต้องการให้ผู้เฒ่าของนิกายไฟศักดิ์สิทธิ์เป็นพยานด้วยตาของพวกเจ้าเอง วิธีที่ถูกต้องสำหรับข้าหลินหวูเทียนคือไม่มีที่ฝังศพ หลินหวูเทียน ข้ารู้ความสามารถของเจ้า สามารถเอาชนะเว่ยสางกงได้ ถือว่าเจ้าแข็งแกร่งพอสมควร แต่การที่เจ้าต้องการต่อสู้กับนิกายไฟศักดิ์สิทธิ์ ถือเป็นความคิดที่โง่เขลามาก เฮ้อ คนของนิกายไฟศักดิ์สิทธิ์ไม่มีทักษะอื่นนอกจากการพูดจาสะสานแล้วหรอ ที่นี่เป็นสถานที่เดิมของนิกายไฟศักดิ์สิทธิ์ และตอนนี้มันเหมาะที่จะเป็นสถานที่ฝังศพเจ้า ในตอนที่เจ้ายังมีชีวิต จงมองที่สุสานของเจ้าให้เต็มตาซะ นักรบอมตะ ใช่ ตอนนี้เจ้ารู้ความสามารถนี้แล้ว ฉะนั้นเจ้าคงรู้ว่าจุดจบของเจ้าคืออะไร มันก็แค่โครงกระดูกที่เดินได้เท่านั้น นักรบอมตะจะไล่ตามเลือดและเนื้อ จิ่วเหยา เทียนหลง ไฟนรก จงเกิดใหม่นักรบอมตะ หืม นักรบอมตะย่อมเป็นอมตะต่อให้แข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่สามารถฆ่าพวกมันได้ งั้นเหรอ ฆ่าพวกมันไม่ได้แต่ฆ่าเจ้าได้ กรงกระดูก กระดูกจงกลายเป็นใบมีด ดาบพายุทำลาย ลมดูดห้วงอวกาศ นี่เป็นไปไม่ได้ ตอนนี้เจ้ากำลังเคลื่อนย้ายเข้าสู่อวกาศผ่านช่องว่างเล็กๆ ดังนั้นข้าจะช่วยเจ้าเปิดทางเดินให้ใหญ่ขึ้น เจ้าและนักรบอมตะของเจ้าจะไปสู่อีกโลกหนึ่ง
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we
กองกำลังลอบสังหารถูกกวาดล้างทั้งหมดเลย เป็นไปได้อย่างไร นั่นคือกลุ่มนักฆ่าที่ตามล่าและสังหารผู้อยู่เหนือธรรมชาติมาหลายครั้งแล้ว สามารถฆ่าสามสิบสองนักฆ่าที่เก่งที่สุดด้วยคนเพียงคนเดียวงั้นหรอ หลินหวูเทียนแข็งแกร่งมาจากไหนกัน บางทีเขาอาจไม่ได้ทำคนเดียว ตามข้อมูลที่ส่งกลับมาโดยสายลับที่ซุ่มซ่อนอยู่ในต้าวู กองทัพขนนกสีแดงของต้าวูได้แต่งตั้งหัวหน้าครูสอนคนใหม่ ดูเหมือนว่าจะแซ่หลินน่าจะเป็นหลินหวูเทียน ด้วยข่าวสารนี้มันก็สมเหตุสมผลแล้ว หลินหวูเทียนต้องมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเจ้าหน้าที่ในต้าโว ยกเลิกถอนคำสั่งลอบฆ่าทั้งหมด เราจะปล่อยเขาไปอย่างนั้นหรอ ข้าคิดว่านิกายไฟศักดิ์สิทธิ์ของข้าถือว่าเป็นแขกผู้มีเกียรติในทุกเมือง แต่ในต้าโวถือว่ายากพอสมควร ด้วยความแข็งแกร่งของเราในปัจจุบันไม่เพียงพอต่อการต่อสู้กับต้าโว ตอนนี้ทำได้แค่สะสมกำลังและรอให้โลกเกิดการเปลี่ยนแปลง สักวันเราจะได้ของที่เราเสียไปกลับคืนมา เจียงโจวหน่วยงานราชการ อะหลายสิบคนในคืนเดียว มีคนเสียชีวิตหลายสิบคนในพื้นที่เจียงโจวของเรา คดีที่น่ากลัวเส้นนี้เกิดขึ้นในเจียงโจว แต่ฆาตกรยังคงลอยนวล พวกเจ้าต้องการทำลายสำนักงานใหญ่หรือยังไง ท่านโปรดใจเย็น มีคนระบุตัวฆาตกรแล้ว ในเมื่อรู้ตัวฆาตกรแล้ว ทำไมไม่รีบจับกุมเขาขึ้นศาล หลังจากการสอบสวนหลายครั้ง ฆาตกรคือหลินหวูเทียน แขกคนสำคัญของตระกูลเกา ตระกูลเกา เป็นไปได้หรือไม่ที่ตระกูลเกาจะจงใจปิดบัง แต่ยังไงข้าก็จะเขียนจดหมายเพื่อแจ้งให้พวกเขาทราบอย่างถี่ถ้วน ข้าคิดว่าแม้แต่ตระกูลเกาที่สูงส่งก็คงไม่กล้าที่จะเป็นศัตรูกับศาล ข้าน้อยคิดว่าคงทำไม่ได้ หลินหวูเทียนมีชื่อเสียงในการต่อสู้ที่ผ่านมา ข้าคิดว่าเราอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ขยะทั้งนั้น ทำไมถึงไม่ไปหาคนมาช่วย ฟู่เหลา หลินหวูเทียนคนนี้ไม่ธรรมดา ตามที่คนในยุทธภพบอกมา เขาเอาชนะปรมาจารย์หลายคนติดต่อกัน แม้แต่หัวหน้าตระกูลเกา เกาปู้ฟานก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา ไม่คิดว่าข้าเกษียณอายุไปหลายปี แต่กลับต้องออกมาอีกครั้งเพื่อช่วยเหลือรุ่นน้องอย่างเจ้า ให้ตายเถอะ คนรุ่นใหม่ยังคงด้อยกว่าคนรุ่นเก่าจริงๆ หากเป็นเช่นนี้ต่อไป เจ้าจะนำความอับอายมาสู่นิกายที่หกของเรา ผู้เฒ่าฟู่กล่าวถูกต้องแล้ว ข้าน้อยไม่ได้ฝึกเป็นประจำ เมื่อกลับไปพวกข้าต้องขอคำแนะนำจากผู้เฒ่าแล้ว ลืมไปเถอะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เจ้าไม่สามารถขัดขืนกฎหมายของศาลได้ เนื่องจากอีกฝ่ายได้รับการคุ้มครองจากปรมาจารย์ ข้าจึงบอกไม่ได้ว่ากระดูกเก่าๆของข้าจะขยับได้ไหม ฟู่เหลายังคงต้องก้าวไปข้างหน้า แม้ว่าอีกฝ่ายจะระดับสูงต่ำแค่ไหนก็ยังต้องยอมให้ทาน เฮ้อ ข้านึกไม่ออกว่าผู้ชายที่พ่ายแพ้ในปีนั้น แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้เขากลายเป็นปรมาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ไปแล้ว ถ้าท่านไม่เกษียณ เกาปู้ฟานและคนอื่นๆก็คงขึ้นมาถึงขั้นนี้ไม่ได้ ยังไงเรื่องราวในอดีตก็ผ่านมาแล้ว คราวนี้เป็นเพียงการจับตัวฆาตกร ข้าจะพยายามไม่ขัดแย้งกับตระกูลเกา ขอรับ ข้าจะปฏิบัติตามคำของท่าน เจ้าคือลินวูเทียน เมื่อวานเจ้าฆ่าคนในเมืองไปเยอะมาก มีปัญหาอะไร ลูกผู้ชายกล้าทำต้องกล้ารับ ในเมื่อคดีใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้ว มีคนขอให้ข้านำตัวเจ้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามคำสั่งของศาล ข้าจะให้เจ้าสารภาพก่อนแล้วค่อยพาตัวเจ้าไป อาวุโสฟู คนที่เซียนหลินสังหารล้วนเป็นความโกลาหลจากนอกอาณาเขต การเคลื่อนไหวของท่านเซียนหลินทำคือการกำจัดอันตรายต่อประชาชน ท่านมาที่นี่เพื่อหาฆาตกร ข้าคิดว่าท่านคงผิดแล้ว จะฆ่าคนหรือไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา ผู้ใหญ่จะเป็นคนตัดสินใจเอง วันนี้ข้ามีหน้าที่มารับคนเท่านั้น ข้าได้ให้คนไปรายงานต่อศาลแล้ว ไม่นานหลังจากนี้หนังสือราชการก็จะถูกส่งมาขอให้ผู้อาวุโสฟูพักอยู่ที่นี่สองสามวันเมื่อเอกสารทางการมาถึงทุกอย่างก็จะชัดเจน เกาปู้ฟานในฐานะสามัญชนเจ้ามีคุณสมบัติอะไรจึงได้พูดแบบนี้ เรื่องราวมีความสำคัญมากข้าแนะนำให้เจ้าถอยไปซะ ท่านเซียนหลินคือคนในตระกูลเก่าของข้าถ้าจะจัดการกับเขาต้องผ่านข้าไปก่อน ดีหลายปีผ่านไปข้าไม่เคยคิดว่าเจ้ากับข้าจะได้มีโอกาสพบกันอีกครั้ง ในเมื่อเจ้าไม่รู้ว่าอะไรดีหรือร้าย ข้าจะจัดการเจ้าอีกครั้ง วันนั้นเจ้าเอาชนะข้าได้แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ตอนนี้เซียนหลินอยู่ที่นี่แล้วยังไม่ถึงตาของเจ้าและข้าที่จะมาทำตัวน่ารังเกียจที่นี่ <laughs> เจ้าพูดแบบนี้ได้อย่างไร เจ้าเป็นถึงปรมาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ แต่กลับมารับใช้เด็กที่ยังไม่สิ้นกินน้ำนมแบบนี้น่าอับอายจริงๆ <laughs> อาวุโสฟูข้าเคารพท่านในฐานะปรมาจารย์คนหนึ่งดังนั้นเจ้าควรพูดให้มันสุภาพหน่อยทุกคนสำหรับท่านเซียนหลินก็แค่หิ่งห้อยตัวหนึ่งเท่านั้น เจ้าสามารถดูหมิ่นข้าได้แต่ไม่อาจไม่สุภาพต่อท่านเซียนหลินได้อย่างเด็ดขาด ดีข้าคิดว่าเจ้าคงชอบการเป็นสุนัขรับใช้ในเมื่อเจ้าซื่อสัตย์ยืนยันที่จะปกป้องเจ้านายมากข้าจะดูว่าเจ้าจะเก่งแค่ไหน
I don't believe in destiny,
ฝ่ามือทะลวง
for me. Don't listen to my enemies, they're just full
หนึ่งนิ้ว
yeah, this legacy, you gon' see what's left
ทำลายภูเขาและแม่น้ำ
You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what
เอ๊ะ
Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go.
เอื้อ
Make it known, they call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though
ในเมื่อกล้าลงมือกับข้าแสดงว่าเจ้าพร้อมที่จะตายแล้ว
Still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love.